สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราอยู่กันที่เซ็นทรัลchidlom ค่ะ ช่วงที่เรามานี้ตรงกับวันครบรอบ 74 ปีของเซ็นทรัลchidlom พอดีค่ะ ก็เลยมีการจัดดอกไม้นะคะ แล้วก็มีการแจกดอกไม้ฟรีด้วยค่ะ เรากำลังเดินเอาดอกไม้ที่ได้นะคะ ไปให้พนักงานเข้าช่อค่ะ ซึ่งตรงนี้ฟรีหมดเลยนะคะ ได้ดอกไม้ฟรีแล้วนะคะ เรามาช็อปกันต่อเลยค่ะ เราอยู่กันที่บูธของ Rado นะคะ ช่วงนี้นะคะเซ็นทรัลจัดงาน Central International Watch Fair 2021 นะคะ
แล้วที่สำคัญมันแนบข้อมือ อันนี้มัน 133,315 บาทครับ
และรุ่นที่เราต้องการมาดูนะคะ ก็คือรุ่นนี้เลยค่ะ กัปตันคุกค่ะ นี่คือรุ่น Original ของ Rado เลยนะคะ Rado Original Diastar ค่ะ รุ่นนี้เป็นของผู้หญิงนะคะ ทำจากเซรามิกค่ะ รุ่นนี้นะคะก็คือกัปตันคุกในปี 2021 ค่ะ ทำจากเซรามิกนะคะ สีดำ อันนี้เป็นของผู้ชายค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นตู้ลุ้นรางวัลนะคะ หากใครซื้อของครบ 5,000 บาทนะคะ ก็จะได้จับไข่นะคะ ซึ่งเราได้แค่ gift voucher มานั่นเองค่ะ เดิน shopping เหนื่อยแล้วนะคะ แวะกันที่มูจิคาเฟ่ค่ะ ที่นี่นะคะ ราคากาแฟร้อนเย็นเท่ากันเลยค่ะ สามารถสะสมคะแนน The One Card ได้ และมีบัตรสะสมดาวนะคะ ถ้าหากเราซื้อครบ 9 แก้วนะคะ เราก็จะได้รับฟรี 1 แก้วค่ะ
สุดยอดไปเลย
วันนี้ซื้อของเยอะมากนะครับ แต่มามอเตอร์ไซค์ครับ นี่ครับเซ็นทรัลเวิลด์ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ